ครับผมสวัสดีครับเราก็อยู่ในช่องนายช่างพาทำเช่นเคยนะครับผมตอนนี้เราก็จะมาต่อจาก EP 1นะครับผมตอนนี้ก็จะเป็นเฟสที่2นะครับผมเฟสที่2จะมาทับของเฟสที่1นะครับชุดที่1นะครับทับตรงนี้ลงไปนะครับบนขวาซ้ายขวาซ้ายนะครับผม ตอนนี้จะเป็นชุดที่3นะครับชุดที่3นี่นะครับ สูตรเขาก็จะเป็น1 3 5นะครับเราก็จะมาไล่ชุดที่3นะครับ ชุดที่3ก็จะลงอย่างนี้ออกมาเป็น V นะครับตัวนี้เป็น V นะครับ ชุดที่3เสร็จแล้วก็หางนะครับหางเขานะครับ หางของตัวนี้นะครับบนมานี่นะครับต่อหางหางนะครับ หางที่3นะครับต่อหางที่6นะครับนับไป1 2 3 4นะครับมันจะลง เฟส C พอดีนะครับนี่ก็เฟส C จะลงเฟส C พอดีนะครับ หาง3ต่อหาง6นะครับทีนี้หัวที่6นะครับ หัวที่6นะครับจะลงมาแบบนี้นะครับ วนมานี่นะครับออกมานี่ หัวที่6ก็นับไป1 2 3 4ไปลงเฟส C นะครับชุดที่9นะครับ ไปลงชุดที่9นะครับ ต่อไปหางที่9นะครับ หางที่9ก็นับไป1 2 3 4นะครับไปลง หาง12นะครับ ต่อหาง12นะครับออกมาเป็น ตัวนี้นะครับ ออกมาเป็น Y นะครับเป็น Y ต้นเป็น V นะครับหางก็เป็น Y นะครับผม ตัวนี้นะครับเนี่ยต้นตัวนี้จะเป็น V นะครับ หางเขาก็อยู่นี่นะครับหางก็จะเป็น Y นะครับ นี่นะครับตัวนี้เราได้มาเฟสที่2แล้วนะครับผมนี่คือวงจรเรานะครับ เราจะไล่ไปทีละเฟสนะครับผมจะทำคลิปไว้เป็น ทีละ EP ละเฟสนะครับ นี่นะครับ เฟสที่2ก็จะได้มาแบบนี้นะครับสูตรเขาก็คือ1 3 5นะครับต่อไปก็จะเป็น ลงตรงนี้นะครับเฟสที่3นะครับเฟสที่3นี่จะนับเป็นชุดที่5นะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดที่3นะครับไม่ใช่ชุดที่2ครับ1 2จะอยู่นี่นะครับ2จะเป็นหาง เดี๋ยวลงเสร็จนะครับเราจะถึงจะเห็นนะครับ ชุดต่อไปจะลงทับนะครับ เฟสที่3นะครับเฟสที่3จะทับ เฟสที่2ชุดแรกนี่นะครับจะทับลงไปตรงนี้นะครับ จะนับเป็นชุดที่5นะครับผม เดี๋ยวลงเสร็จนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ EP 2 ต่อไปเป็น EP 3นะครับผมเฟสที่3นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ